มาแล้วค่ะกับสุดยอดกล้องวงจรปิดดูออนไลน์ได้ทั่วโลกผ่านมือถือ มี Wi-Fi ในตัวไม่มีเน็ตก็ดูได้ค่ะ ความชัดระดับ เอช ดี ชัดทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยอินฟราเรด หก ดวง มาพร้อมกับระบบ ไอ อาร์ Cut ตัดแสงอัตโนมัติไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวด้วยระบบ Motion Detection ที่สุดของความเจ๋งค่ะ หมุนตามการเคลื่อนไหวใครหน้าไหนก็หนีไม่พ้น ส่งเสียงเตือนผ่านกล้องทันที พร้อมแจ้งเข้ามือถือให้คุณได้รู้เมื่อมีภัย กล้องวงจรปิดรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดต้องบอกเลยว่าดีไซน์สวยทันสมัยมากๆค่ะ และที่พิเศษสุดๆสำหรับรุ่นนี้คือไม่มีเน็ตก็สามารถดูได้ และใครนะคะที่กังวลว่าบ้านไม่มีเน็ตไม่มี Wi-Fi จะติดได้ไหม ดูได้หรือเปล่า รับรองว่าหายห่วงไปได้เลยค่ะ กล้องรุ่นนี้มี Wi-Fi ในตัวสามารถเชื่อมต่อกับมือถือผ่าน Wi-Fi ของตัวกล้องได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่า สั่งการแจ้งเตือน หรือบันทึกภาพลงเมมก็สามารถทำได้ง่ายสะดวกสุดๆเลยค่ะ กล้องตัวนี้นะคะ ภาพชัดระดับ เอช ดี ไม่ว่าจะซูมเข้า ซูมออกก็ไม่มีแตกบอกได้เลยว่าชัดมากๆ ไม่เชื่อเดี๋ยวจะซูมภาพจริงให้ดูค่ะ เป็นไงล่ะคะ ภาพจริงที่ได้ต้องบอกเลยว่าชัดมากๆ ซูมเท่าไหร่ก็ไม่แตก ภาพกลางวันชัดขนาดนี้ ภาพกลางคืนก็ชัดไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าเขามีอินฟราเรดให้มากสุดๆ ถึง หก ดวง และระบบ ไอ อาร์ Cut ปรับแสงอัตโนมัติ ภาพชัดขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วค่ะ กล้องตัวนี้นะคะ นอกจากความชัดและอินฟราเรดที่เยอะมากๆแล้ว ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เทพสุดๆ นั่นก็คือระบบหมุนตามการเคลื่อนไหวอัตโนมัติ ซึ่งกล้องจะหมุนตามการเคลื่อนไหวเองโดยที่เราไม่ต้องสั่ง และยังสามารถส่งเสียงทันทีผ่านตัวกล้อง เปลี่ยนโจรให้เป็นหมาวิ่งหางจุดตูดไปเลยค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้อัจฉริยะสุดๆ ส่วนใครที่กังวลว่าจะติดตั้งเองไม่ได้ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าติดตั้งเองได้ง่ายสุดๆ เพียง สาม ขั้นตอน หนึ่ง โหลดแอป เอ ไอ สองห้าแปด สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android สอง เสียบไฟเข้ากับตัวกล้อง สาม เปิดแอป เอ ไอ สองห้าแปด ทำการแอดกล้องผ่านระบบ Wi-Fi ของตัวกล้อง หรือระบบ Wi-Fi ของที่บ้าน เพียงเท่านี้ก็สามารถดูภาพได้ทันที ติดตั้งตรงไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นที่โต๊ะ ที่ตู้ หัวเตียง ผนังหรือว่าฝ้าเพดาน ย้ายง่ายสะดวกสุดๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ กล้องหนึ่งตัวสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้มากกว่า สิบ เครื่อง และมือถือหนึ่งเครื่องสามารถดูภาพจากกล้องพร้อมกันได้มากถึง สี่ ตัว โอ้โห สุดยอดสุดๆเลยค่ะ และสำหรับวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ จากปกติ หนึ่ง ตัวราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นค่ะ เราจัดโปรให้รับไปเลยในราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ย้ำ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท และราคานี้ไม่ต้องโอนนะคะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง รับของก่อนแล้วจ่ายเงินทีหลังได้ของชัวร์แน่นอน และยิ่งไปกว่านั้นเรามีประกันให้ หากสินค้ามีปัญหาภายใน เจ็ด วัน สามารถเปลี่ยนตัวใหม่ได้ทันที หรือว่าจะขอคืนเงินคืนของก็ได้ โอ้โห สุดยอดสุดๆไปเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อคลิกลิงก์ที่แนบมาได้เลยค่ะ ช้าหมดอดนะคะ